สวัสดีครับมื้อนี้ช่องอีสานแอบแซ่บเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มีเมนูครับพี่น้องหนูนานะพี่น้องเด้อมื้อนี้สิมาอ่อมหนูครับอันดับแรกครับนี่หนูนาครับอันดับแรกสิเอาหนูมาคั่วก่อนพี่น้อง ฟักเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับพี่น้องเด้อ แล้วแต่พี่น้องสิมักชิ้นน้อยชิ้นใหญ่นะครับ พี่น้องเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานแอบแซ่บแหน่เด้อครับพี่น้อง ฟักให้มันเป็นชิ้นดีๆนะครับพี่น้องนี่เดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ่งนะครับเนาะอาจสิบ่ชัดปานใดครับ บ่มีผู้ถือกล้องให้เนาะมื้อนี้ แล้วแต่ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่มักก็แล้วแต่ท่านผู้ชมสิเฮ็ดนะครับพี่น้องเนาะ ผมก็สิสับจั่งซี้พี่น้อง สับจนมันแล้วเบิดทั้งสองตัวแล้วพี่น้องเด้อเห็นแล้วก็น้ำลายไหลครับ ผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทย หากินยากครับพี่น้องครับ เมนูคั่วหนูนานะพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ กะว่าฟักเรียบร้อยแล้วทั้งสองตัวนี่เนาะ ผมก็สิ เอาไปคั่วให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ หนูนี่อบมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อย้านมันเน่ามันบูดเนาะ อบมาพอสิให้มันแห้งๆแหน่จักหน่อยล่ะครับพี่น้องเนาะ ผมก็สิสับแบบนี้นะครับพี่น้อง กล้องอาจสิบ่ชัดแน่นะครับบ่มีมือกล้องนะครับมื้อนี้ถ่ายผู้เดียวนะครับเฮ็ดผู้เดียวเด้อ ก็อย่าลืมครับเบิ่งคลิปแล้วก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยเมนูหายากครับ พอสิได้แต่ละตัวนะครับพี่น้องหายากคักเด้อครับพี่น้องหนูนา หัวมันนี่บางคนก็ใส่บางคนก็บ่ใส่แล้วแต่นะครับแต่ว่าใส่หัวมันนำมันก็สิแซ่บนะพี่น้องเนาะมันมันเนาะ เฮ็ดง่ายๆนะครับเฮ็ดแบบบ้านๆนะครับบ่ต้องไปมากมายนะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ผมคั่วแล้วครับนี่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องหนูนา สองตัวได้ซ้ำนี่แล้วครับพี่น้องหลังจากนั้นผมสิมาตำเครื่องครับพี่น้องมีหอมพริกตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียมแน่นะครับเอาใส่ลงไปเลยครับพี่น้องเด้อ ใส่ลงเบิดซุสิ่งซุอย่างแล้ว ผมก็สิเหยาะ ผงนัวใส่หน่อยนึงนะครับ ให้มันตำง่ายๆใบมะกรูดก็ฉีกใส่นำนะครับ ฉีกใส่มันหอมๆนะครับบ่นี้บ่มีหน่วยนะครับใส่ใบแทนนะครับ หลังจากนั้นก็หาผงชูรสผงนัวนะครับอ่าเอามาใส่จักหน่อยตำง่ายนะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ถนัดไผถนัดมันนะครับใส่เกลือนำจักหน่อยก็แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็สิตำให้พี่น้องเบิ่งนะครับตำนะครับตำจนว่ามันแหลกแล้วพี่น้องบ่ต้องเอาแหลกแห้งเด้อ เอาพอหยาบๆครับ ตำเรียบร้อยแล้วครับออกมาหน้าตาก็สิเป็นจั่งซี้แหละครับพี่น้อง นี่ก็คือผักที่ใส่อ่อมครับต้นหอมผักชีนะครับ เฮ็ดง่ายๆครับ หลังจากนั้นผมก็สิเอาเครื่องใส่หม้อนะพี่น้องเด้อ เครื่องใส่หม้อแล้วก็สิเอาหนูนะครับ เอาหนูลงไปใส่นำกันเลยนะครับเนาะ สูตรไผสูตรมันนะครับพี่น้องแล้วแต่มักนะครับ นี่คือหนูนะครับ ผมก็สิเอาใส่เลย หลังจากนั้นแหละก็สิคนให้มันเข้ากันแล้วก็สิเอาใบมะกรูดใส่ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเอาปลาแดกครับ ปลาร้านะครับ ใส่ลงไปขาดบ่ได้นะครับ ต้องปลาแดกนะครับ ผงชูรสอีกหน่อยนึงนะครับ แล้วแต่มักไผมักมันนะครับ น้ำปลาครับ สูตรอีสานนะครับ หลังจากนั้นคนให้มันเข้ากันนะครับ คนไปเรื่อยๆให้มันเข้ากันให้มันหอมๆนะครับ ใบกะเพราเนี่ยจักหน่อยนะครับ เพื่อความหอมนะครับ เอาคนอีกจักเทื่อหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเอาขึ้นขัวเลยครับพี่น้องเด้อ บ่ต้องใส่น้ำนะครับ ขัวนะพี่น้องเด้อนี่ ขัวแห้งๆให้มันหอมๆขึ้นมานะครับพี่น้องเนาะ ขัวไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับ ของแซ่บมันต้องเฮ็ดใจเย็นๆนะพี่น้อง หลังจากขัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็สิได้เติมน้ำแล้วพี่น้องแห้งเลยเนาะ เติมน้ำลงไปเลยครับ เบิดขวดเลยนะครับ หรือว่าครึ่งขวดแล้วแต่คนครับป่านนี้ คนแล้วใส่ลูกโดดนำ หลังจากนั้นก็มานั่งรอนะครับพี่น้อง รอหนูฟดนะครับ หนูตัวนี้ก็คือหนูสิไปทอดนะ แก่เราเจ้าเบรกนะครับ รอ นั่น สุกแล้วครับพี่น้อง สุกแล้วเอาผักใส่เลยครับ ผักใส่แล้วก็คนผักให้มันลงในน้ำให้มันเปื่อยนะครับพี่น้อง เฮ็ดแบบบ้านๆง่ายๆนะครับพี่น้องเด้อ หลังจากนั้นก็คือสุกแล้วครับพี่น้องนี่ หอมห่วยๆแล้วพี่น้องเอ้ย สุกแล้วก็สิปรุงลงมาให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วครับป่านนี้ หลังจากนั้นผมก็สิเอาหนูนานี่ไปทอดนะครับเด้อ ทอดหนูนาต่อมื้อนี้มีสองเมนูนะครับ ทอดเรียบร้อยแล้ว นี่คือเมนูนะ เมนูหนูทอดนะครับ อันนี้คือขัวหนูสุกแล้วครับพี่น้องนี่ ตักใส่ถ้วยน้อยนะครับ กับแกล้มนะครับ แกล้มเราก็ได้กับข้าวแห้งดีนะครับพี่น้องเด้อ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอีสานแอบแซ่บให้ด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังอกกำลังใจครับ มื้อนี้มาแนะนำเสนอเมนูคั่วหนูให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ เฮ็ดง่ายๆสูตรไผสูตรมันครับพี่น้อง หลังจากเรียบร้อยแล้วก็เอามาเข้าพาเข้าเข้าร่วมวงนะครับ กับแกล้มเด้อ ฝากติดตามด้วยพี่น้องจบแล้วครับ